ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเที่ยวกับครูแอนนะครับวันนี้เราออก one day trip มานะครับจากระนองนะวันนี้ผมเดินทางมาจาก ระนองตั้งแต่หกโมงครึ่งนะครับตอนนี้เราก็อยู่ในเมืองชุมพรแล้วนะครับก็เลยเมืองออกมาทางปากน้ำชุมพรนะครับก็ด้านหน้าจะเป็นแยก อ่าเลี้ยวซ้ายไปอำเภอปะทิวนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะตรงไปปากน้ำชุมพรนะครับ ก็เมื่อกี้ กล้องมันมีปัญหาด้วยนะครับไฟล์ที่ถ่ายมาไม่รู้หายหมดหมดหรือเปล่านะเพราะว่าเหมือนว่ามันบอกว่าเหมือน memory จะเสียนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะหายไปหมดหรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวเราก็จะตรงไปเมื่อกี้เช็คอยู่พักใหญ่นะเหมือนว่าจะหลงด้วยนะ มาไม่ค่อยถูกนะครับเพราะว่าไม่ได้มานานแล้วนะนานมากแล้วนะ สักโอ้โหประมาณเกิน ห้าหก ปีแล้วนะผมว่าตั้งแต่มานะ ตรงนี้ไม่รู้แยกอะไรนะครับอ่าเราเวลากลับเราจะออกทางนี้นะเพราะว่าดู จี พี เอส แล้วมันจะไปออกอ่าเส้น ถนนใหญ่ได้นะครับสาย สี่สิบเอ็ด นะครับ ก็ตอนนี้รถติดเยอะนะขี่ยากนะครับก็เรา ไปช้าๆก่อนนะครับเพราะว่าคือไปไม่ถูกนะครับไม่รู้ไปทางไหนไม่รู้จะถามใครด้วยนะ ก็เลยเออเราจะขี่ช้าๆไปก่อนนะรถด้านหน้าเบรกนะ ก็จะหลบไม่ได้ข้าวก็ยังไม่ได้กินนะตอนนี้หาทางไปอยู่นะครับ จะไปหาดทรายรีก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอย่างอื่นนะ ด้านหน้าก็มีปั๊มหน้าจะแวะเข้าห้องน้ำที่ปั๊มสักหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวดูก่อนนะว่าเมมอันที่ถ่ายไปมันเสียหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวค่อยเจอกันข้างข้างหน้าอีกทีนะครับ ก็ตอนนี้เข้ามาถึงริมหาดแล้วนะครับหาดทรายรีนะครับ โอ้เห็นทะเลแล้วนะครับฝั่งนี้เป็นทะเลอ่าวไทยนะครับคนละฝั่งกับระนองนะครับฝั่งนี้นะเดี๋ยวเราขับรถเข้าไปข้างในก่อนนะ ก็เมื่อกี้กล้องน่าจะมีปัญหานะไม่รู้ยังไงมันโดนหมอกมาเมื่อเช้านะครับก็เลยแบบว่าเหมือนมันจะ อาการค้างๆยังไงไม่รู้นะหรือว่ามันอาจจะกำลังจะเสียแล้วนะครับเดี๋ยวเข้าไปข้างในก่อนนะครับเดี๋ยวเข้าไปใน ข้างในที่เป็นหาดนะครับที่เขาเล่นน้ำได้รู้สึกว่าครั้งก่อนเคยเข้ามาข้างในนี้นะเข้ามาลึกอยู่นะครับ ก็เป็นถนนเข้ามาได้มันมีที่พักมีอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าเราไม่ได้พักนะ แล้วก็ มันจะมีผาอะไรสักอย่างอยู่นะเดี๋ยวไป เดี๋ยวหาของกินก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้เริ่มหิวแล้วนะ เหมือนร้านข้าวก็หายากนะ จะเป็นร้านอาหารหรือเปล่าอ๋อนี่เขา ฝั่งซ้ายมือจะเป็นทะเลนะครับฝั่งของ ตะวันออกนะครับทะเลตะวันออกนะครับ เขาขายอะไรนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเที่ยวกับครูแอนนะครับวันนี้เราออก one day trip มานะครับจากระนองนะวันนี้ผมเดินทางมาจาก ระนองตั้งแต่หกโมงครึ่งนะครับ ก็ ตอนนี้เวลา เก้าโมงครึ่งนะครับตอนนี้เราอยู่กันที่หาดทรายรีนะครับจังหวัดชุมพรนะตอนนี้ฝั่งนี้จะเป็นทะเลตะวันออกนะครับก็ ฝั่งที่เห็นอยู่คือทิศเหนือนะนะครับมันก็สู่ไต่ทะเลขึ้นไปประจวบนะฝั่งโน้นนะครับแล้วก็อันนี้คือทิศตะวันออกนะ ก็เป็นทะเลฝั่งอ่าวไทยนะครับส่วนฝั่งโน้นก็ลงไปจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับเดินทางมาเที่ยวนะครับก็ไม่ได้ออกจากบ้านมานานแล้วนะก็วันนี้ออกมาไกลหน่อยนะครับ ก็ระยะทางมาน่าจะประมาณหนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบกิโลได้นะครับจากระนองนะครับก็ขับมาทางกระบุรีนะครับก็เข้ามา ระนองกับชุมพรจริงๆมันใกล้กันนะครับ ระนองมันอยู่ซีกตะวันตกของภาคใต้นะของไทยแล้วก็ ของชุมพรอยู่ซีกตะวันออกนะครับก็มีทะเลติดเหมือนกันแต่คนละทะเลกันนะฝั่งนี้เป็นทะเลอ่าวไทยนะครับเป็นทะเลเดียวกับหัวหินเกี่ยวเดียวเดียวกับ พัทยานะครับ ก็วันนี้ วิวมองไม่ค่อยเห็นไกลๆนะแต่ว่าน้ำทะเลก็สวยอยู่ครับ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับเมื่อกี้หลงเข้าป่าไปอีกแล้วนะครับก็ตรงนี้เป็นเรือนะเป็นศาล กรมหลวงชุมพรนะครับรู้สึกว่านะตรงนี้ก็จุดประทัดกันนะตรงโน้นนะครับส่วนนี้ก็ริมหาดนะครับ ก็ โอ้ไม่มาหลายปีแล้วนะครับ แล้วก็มันจะมีท่าเทียบเรือไปเกาะเต่าด้วยเห็นนะครับเมื่อกี้มันมีป้ายนะ ก็ตรงนี้ก็เขาสร้างแนวกันกันคลื่นนะ ก็ไม่รู้ว่า จะมีคนเยอะหรือเปล่านะ และดูแล้วว่าร้านเหมือนเขาจะปิดนะก็ตรุษจีนนะครับช่วงนี้นะ ก็ มีรถมาตักหินตักทรายนะ ก็เหมือน เหมือนมันแบบว่ามันเงียบไปมากนะเมื่อก่อนแบบมีคนเยอะอยู่นะ ตอนนี้คือเหมือนมันเงียบไปมากเลยนะครับ คนก็ไม่มีเที่ยวเลยนะไม่มีนั่งเลยคน ก็มี น้อยมากนะครับ ก็ตรงโน้นเป็นเกาะเกาะอะไรแล้วไม่รู้เดินไปได้เมื่อก่อนเขาบอกนะ ไม่ได้มานานแล้วนะครับโอ้โหธุรกิจ ท่องเที่ยวซบเซามากเลยนะครับ เดี๋ยวขับรถวนดูก่อนนะครับ น่าจะมีแค่นี้นะครับริมหาดเนาะ ก็เหมือนไม่มีอะไรเลยเงียบสนิทนะครับคนน้อยมาก มาพักผ่อนนะได้นะครับร้านอะไรก็เริ่มปิดไปแล้วนะ เดี๋ยวลองขับเข้าไปดูข้างในหน่อยนะครับ ก็ กล้องไม่รู้จะพังหรือเปล่านะมาทริปนี้นะครับก็ตาก ตากฝนไม่ใช่ตากฝน <laughs> ตากหมอกมาตั้งแต่เช้านะออกมาหกโมงกว่า ก็ หมอกลงเยอะมากนะครับก็ดูเงียบมากนะครับที่ท่องเที่ยวว่าแบบ มันซบเซามากเลยนะ มันเหมือนจะไม่มีอะไรเลยนะแถวนี้นะครับเดี๋ยวลองไปดูเรื่อยๆก่อนนะ เงียบสนิทกิ๊บไม่เหลืออะไรเลยนะครับ รู้สึกว่ามันจะเป็นวนไปออกทางโน้นได้นะ เดี๋ยวเข้าไปดูก่อน อันนี้ไม่รู้ไปไหนเดินลงอีกหรือเปล่านี่ เดี๋ยว วนไปทางริมหาดนี้อีกทีนะครับ ก็เงียบเลยไม่มีนักท่องเที่ยวนะครับ ก็ทะเลก็ยังสวยเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าด้วยโควิดนะน่าจะสถานการณ์โควิดนะ แล้วก็มันทำให้แบบ ไม่มีคนมาเที่ยวนะครับ โอ้เจอแล้วร้านอะไรไม่รู้ยายก็ย่างอะไรขายไม่รู้นะครับ ก็เดี๋ยวดูก่อนว่าจะหาอะไรกินหรือเปล่านะ ก็มีเด็กเล่นน้ำบ้างนะ เธอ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  เธอหมดแล้วนะครับ ก็เราจะวนกลับตรงนี้นะ ก็ตรงนั้นตรงรู้สึกว่าเขาบอกเหมือนว่าเคยเดินข้ามไปได้นะถ้าน้ำลงเยอะๆนะครับ ตรงนี้ก็คือหาดทรายรีนะ จากจังหวัดชุมพรนะครับ ก็วันนี้น้ำขึ้นนะดูน้ำเยอะนะครับหาดเหลือน้อย โอเคเดี๋ยวออกกันไปต่อนะครับก็ใกล้จะเที่ยงแล้วนะ เดี๋ยวต้อง เราจะไปกันต่อนะวันนี้ one day trip นะเราจะขับรถเล่นทั้งวันเลยนะ ขับไปเรื่อยๆนะครับ อยากแวะตรงไหนก็แวะนะ ตั้งแต่ขับมานี่ยังไม่ได้ถอดหมวกกันน็อกสักครั้งเลยนะครับ ก็ เงียบมากนะครับ นักท่องเที่ยวไม่มีเลยนะครับน้อยมากเลยนะครับ ก็ทะเลก็สวยนะ แต่ว่าอย่างว่านะครับมันโดนสถานการณ์โควิดเข้าไปนะ เงียบเลยน่ามาพักผ่อนนะครับ แต่ดูก่อนนะว่าจะเอายังไงต่อนะครับ ว่าจะไปทางอื่นอีกนะเดี๋ยว ลองไปทางนี้ดูนะ ก็ไม่รู้ว่า เดี๋ยวเราจะไปทางไหนได้เอ่ย เดี๋ยวเราจะไปหาทางออกน่าจะไปออกทางที่หลงเข้ามาเมื่อกี้นะครับบ้านมัทรีนะ ต่อไป เขาขายของหรือเปล่านี่ตรงนี้